โอเคครับ ตอนนี้เราก็ออกจากเกาะแล้วนะครับ แล้วก็มาลอยคออยู่ที่กลางทะเลเหมือนเดิมนะครับ ออกมาผจญภัยของเรา แล้วก็อันนี้อิฐที่ผมได้ตากแดดไว้เมื่อ part ที่แล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตากแดดหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกว่าพอเราเอาออกมาวางแล้วใช่ไหมครับ เหมือนวางให้มันแห้งอะ ขนาดฝนตกอยู่อะ แต่มันก็ไม่ได้เปียกนะ เดี๋ยวผมจะลองเก็บดู เออ แต่ตอนนี้ของเต็ม นึบ ขยับเรือ โห กล่องเพียบเลยเนี่ย อื้อหือ มา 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 มาติดทางนี้ไหม โอเค น่าจะติด มา เคลียร์ของแล้ว เคลียร์แล้วหรือยัง โอเค เคลียร์แล้ว เราก็จะเอา เดี๋ยวผมจะลองเอาอิฐแห้งนะครับ เดี๋ยวเก็บไปทั้งหมดเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาใส่ในโต๊ะวิจัยดูนะครับว่ามันจะเป็นอะไรได้บ้าง โอเค ตอนนี้เราได้เตาหลอมนะครับ โอเค เรากดเรียนไปเลยนะ อ่า อันนี้เราก็ไม่ได้อะไรเพิ่ม เฮ้ย เสียงนก ปึ๊บ โอเค อ๋อ นก กล่องเต็มอีกแล้ว กล่องนี้จะเต็มอีกแล้วนะครับ อืม เอาไงดี เอานี้แล้วกัน หยิบนก โอ้โห หยิบไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวผมหันหน้าเรือไปทางที่ลมมันพัดก่อนกันนะ แล้วหยิบเนื้อหยิบอะไรไม่ได้เลย รู้สึกจะเต็มไปซะหมด โอเค น่าจะเก็บได้ละ โอเค ตอนนี้เราเรียนรู้การทำ นี่ เราเรียนรู้การทำเตาหลอมแล้วนะครับ ตะปู ใช้อะไรใช้เศษเหล็ก อ๋อ เศษเหล็กมาทำเป็นตะปู โอเค เรามีเศษเหล็กอยู่ เดี๋ยวผมเอาเศษหินมาเก็บก่อน ปึ๊บ โอเค เศษหิน อ่ะ ฝนเบาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเก็บใบเรือก่อนนะ ให้มันลอยไปเรื่อยๆนะ โอเค เรามีตะปู นี่ไง ครบแล้ว อ๋อ เศษเหล็กหาย ไม่เป็นไร เรามีเยอะแยะ ใช้กี่อัน เอามาให้หมด นี่ เราจะทำเตาหลอมเดี๋ยวผมจะเอาวางไว้ตรงนี้ เอ้ย โอ้โห ของมันเพียบเลยอะ รู้สึกเสียดายจัง เออ ทิศทางมันอยู่ทางไหนเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า อ่ะ ผมจะให้มันไปตามลมนะครับ อึ๊บ นก นี่ ทิมก่อน โหดูของดิ จะติดไหม เราเก็บเลยแล้วกัน เอาล่วง อ่า เป็นไปได้ก็อยากให้มันมาติดทางนี้นะ ดูดิ ของอย่างเยอะ นี่ หมุนไปหา ทางนี้ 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 อ่า ทางนี้ ทางนี้ นี้ ติดละ ติดไหม โอเค อ่ะ ผมให้มันหมุนทางนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ อ่ะ เลิกวุ่นวายกับของสักที อ่ะ ครับ โอเค ตอนนี้เราได้เตาหลอมแล้ว ไหนลองวาง นี่ไง ปึ๊บ หมุน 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 น่าจะเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยย้ายนะครับ เดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเค อ๋อ ให้เราใส่ไม้กระดาน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วยังไงต่อ หลอมอะไรได้บ้าง ผมอยากรู้ว่าไอเนี่ย มันเอามาหลอมได้ไหม อ้าว วางสาหร่ายแล้ว แล้วไงต่อ เฮ้ย มันติดเลย ผมเดานะ อันนี้เดาเลยนะ มันน่าจะได้สารหนืดไหม เออ เดี๋ยวรอดู รอดู รอดู ต้องใส่น้ำไหมอะ ใส่น้ำไหม หลอมมันไม่ต้องใส่น้ำเหรอ ต้ม อันนั้นมันกลายเป็นต้มเปล่าวะ อ่ะ ไหนๆก็หยิบมาก็ดื่มเลยแล้วกันนะ แล้วก็ อ่า เรามีย่างเนื้อไว้ตรงนี้ เดี๋ยวขอแวะ มากินเนื้อแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ปุ๊บปุ๊บ กินไปเลยสองชิ้น โอเค อิ่ม เฮ้ย มันหลอมนานอยู่นะ อ๋อ นี่ไง ได้สารหนืดมาแล้ว มันใช้กี่ชิ้นน่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อย่างนี้เตาหลอมเราต้องมีหลายอันหรือเปล่า มันจะได้แบบเร็วๆ เพราะเหมือนมันได้ทีละชิ้นเองปะ สารหนืดนี่เราเคยมีแล้วเนาะ อ่า สิ่งที่ผมอยากได้เลยนะ นี่ นี่เลย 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 อีกอันนึง ถ้าได้อีกอันนึง โอเค โอ้ย เปลืองไม้กระดานอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดของเอาพวกกล่องอะไรเงี้ยมาวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน เราจะได้จัดแจงอุปกรณ์ง่ายๆ โอเค ก็ถ้าอย่างนี้เราก็ทำสารหนืดได้เองแล้ว นี่ สอง น็อต ผมมีน็อตไหมนะ ลองหาน็อตสิ น็อต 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 ฮะ ไม่มีน็อตเลยเหรอ เมื่อกี้ผมเลยป่าวะ นี่ไม่มีน็อตเลยอะ ทำไงดีอะ เฮ้ย นี่ไงน็อต นี่ไง มันก็จะพังอีกเนาะ ต้องใช้ให้คุ้มแต่ก็อยากได้อะครับ ปึ๊บ นี่ ธนูอย่างง่ายนะครับ แล้วก็พวกนี้มันก็น่าจะทำไม่ยากไหม อืม ใช้แท่งโลหะ เราเอา เราเป็นลูกธนูหินแล้วกันนะ ห้าหกอัน โอเค เราทำแบบง่ายไปก่อน เราไม่ต้องยากมาก แล้วก็ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งว่ามันหลอมเหล็กได้ไหมอะ ไอ้นก นี่ เสียงฉลาม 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 เอ้ย อย่ามากลับเรือ อื้อหือ ตายยากซะด้วย อื้อหือ โอเค ตอนนี้เราได้ธนูแล้ว อ่า นี่นกที่มันอยู่บนเกาะไง โดนเราแน่ๆ อันนี้มันหลอมได้แต่สาหร่ายเหรอ เดี๋ยวผมลองเลือกอย่างอื่น มันหลอมเหล็กไม่ได้เหรอ มีอะไรที่หลอมได้อีกไหม พลาสติกอะ พลาสติกก็ไม่ได้เหรอ มันหลอม จริงๆผมคิดว่ามันจะหลอมเหล็กได้นะเนี่ย มันได้สาหร่ายอย่างเดียวเลยเหรอ เอาของครับ เอาของ เต็มแล้วเนี่ย จะเต็มหมดแล้วเนี่ย โอเค ก็ในระหว่างที่เรายังไม่ได้ขึ้นไปบนเกาะนะ เดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมจะทำแพให้มันมีชั้นสองนะ แต่ไม่รู้ว่าอุปกรณ์เราจะพอหรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวลองต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อันนี้มันทำยังไงอ่ะ มัน มัน มันต้องมีไอ้นี่แน่เลย เอ่อ อะไรของเขาอะ อืม เสาเหรอใช้ตะปูด้วยอ่ะ อื้อหือ โอ้ยเสียดายของ มานี้ โอเค เอ่อ ค้อน แล้วถ้าเป็นผนังอะ ผนังใช้แต่ไม้ แล้วผนังทำชั้นสองได้ไหม บันไดครึ่งท่อนบันไดลิง เออ อ่ะผมลอง อืมจะลองยังไงดี คิดไม่ออกแฮะ มันจะเปลืองตะปูไหมอะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็น ใช้อ๋อนี่ไงใช้รองรับชั้นที่เพิ่มขึ้น อืม เฮ้ยนี่มันก็ จริงๆมันใช้ผนังไม้ก็ได้นะเนี่ย ป้องกันตกจากแพโอเคเดี๋ยวเราค่อยทำ งั้นเดี๋ยวผมลองทำ อันนี้ก่อน นี่ ก็อาจจะ นี่เหรอ ปึ๊บ นี่ ลองออกแบบดูนะมั่วๆนะผมยัง ไม่มีความรู้นะครับ หลังคาผนัง รั้วบันได นี่น่าจะเป็นพื้นมันต้องเป็นพื้น เอ๊แล้วถ้าพื้นที่มันไม่ใช่ อ๋อนี่ไงพื้นไม้โอเค พื้นไม้พื้นไม้ นี่ อ่าไม้หมดไม้หมด โอเค อ่าฮะ โอเคผมเริ่มเข้าใจแล้ว ยังไม่เคยสร้างชั้นสองนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างชั้นสองกัน ใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะสร้างได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวลองสร้างไปก่อนเฮ้ยเหมือนเราจะเจอเกาะอีกแล้วนะเนี่ย จะไปแวะเกาะดีไหมเนี่ย เออ ของเราก็เต็มแล้วมืดอีกแล้วเนี่ย เกาะก็ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง ไปแปะไว้ก่อนก็ได้มั้ง ชุบ เอาไม้ก่อน พีนี้ต้องการไม้เยอะๆ เกาะเล็กอะ อ่ะให้ให้ ให้เรือมันมาชนเกาะนี้ไว้ก่อนก็ได้นะ ผมคิดว่าไม่น่าจะลงไป ไม่น่ามีอะไร เกาะมันเล็กนะครับ โอ้มืดแล้ว กะจะทำกลางวันซะหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เรามาทำชั้นสองของเรากันต่อ เดี๋ยวผม โอ๊ย ตายแล้วล่วงน้ำ ปึ๊บ อ๋อ โอ้เกือบไป เกือบไป เดี๋ยวเราทำชั้นสองกันต่อนะ อ๋อ ถ้าไม่มีพื้นมันไม่ยอม นี่นี่นี่มัน มันเหมือนมัน เหมือนมันจะไม่ยอมครับ เนี่ย มันต่อไปอีกไม่ได้ละ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าทางนี้อีก ตรงนี้ ไอ้นก นี่เนี่ย โอเค นี่ชั้นสองเรา ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็ปล่อย ปล่อยให้เรือเราลอยไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย ผมทำไว้ ใหญ่ ไม่รู้ใหญ่ไปหรือเปล่านะ เฮ้ย ฉลาม แหม นึกว่าจะมาทำอะไร โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับการทำ ก็เดี๋ยวให้ดูนะ ผมทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นชั้นสองนะครับ ต่อชั้นสองมา ระหว่างทำก็เรือก็ลอยมาเรื่อยๆ เหมือนจะมาติดเกาะตรงนี้ งั้นก็ถือโอกาสแวะเกาะนี้ไปในตัวเลยแล้วกัน เฮ้ย เหมือนจะมีถ้ำอะไรด้วยนะ โอเค ก็เดี๋ยวพาดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรมากเนาะ เนื่องจากชิ้นส่วนก็หายากเหลือเกินนะ แล้วก็ <laughs> ทำคนเดียวด้วยนะ โอเค ก็จะมีนี่ ผมก็ต่อให้มันขึ้นมาชั้นสองประมาณนี้ นี่ แล้วก็มอง ทีนี้ก็เหมือนตั้งใจจะทำเป็นแบบ อ่า ชั้นสองของเรือครับ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นหัวเรือเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็อาจจะเป็น เอาไว้ทำอะไรดีอะ ยังไม่แน่ใจแล้วกัน แต่ก็ อ่า ทำโครงไว้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามีชิ้นส่วนก็เดี๋ยวค่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าชิ้นส่วนมัน มันหายากพอสมควรเลย อืม แล้วก็อาจจะตอนแรกอาจจะออกแบบไว้ได้ไม่ค่อยดีนะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมๆ ก็เดี๋ยวค่อยต่อเติม อาจจะอนาคตอาจจะมีการต่อเติมข้างหน้าหรืออะไรเงี้ย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ